เอาละยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mono-Eye กันอีก เช่นเคย เช่นเดิมกับเกม Ident กันในวันนี้กันด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ ก็คลิปนี้ก็ผมอัปเดตก่อนที่จะมีการตัวเกมอัปเดตนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยววันนี้ไม่พูดเยอะนะครับกิจกรรมมันยังไม่อัปเดตมาเนาะผมจะมาเล่น Hunter อีกตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมซึ่ง Hunter ตัวนี้บอกเลยว่าเอาเป็นว่าผมให้แบบไม่เก่งมากแล้วก็ไม่ได้อ่อนมากนะครับท่านผู้ชมซึ่งไอตัวนี้มันค่อนข้างที่จะแก้ทางแก้ทางได้เออมีมีวิธีการแก้ตัวมันนะครับท่านผู้ชมโอเคตัวละครที่เราจะมาเล่นในวันนี้ก็เป็นฝั่ง Hunter นะครับนี่เลยฮะทางด้านของนี่เด็กขี้แยนะครับท่านผู้ชมฉายาหรือแอดเวิร์ดเมสันนั่นเองนะครับท่านผู้ชมซึ่ง skin นี้ผมก็ได้ฟรีมานะครับเพราะว่ามันมีรู้สึกมันมีอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งนะครับที่มันแจกลูกแก้วสิบลูกนะครับท่านผู้ชมแล้วผมก็สุ่มมาได้ฟรีเลยนะครับสำหรับ skin ของแอดเวิร์ดเมสัน โอเคไม่พูดเยอะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ skill เขากันดีกว่านะครับท่านผู้ชมนี่เลยปัดเป่าวิญญาณนะครับท่านผู้ชมซึ่ง skill นี้เนี่ยทางด้านของเอ็ดเวิร์ดเมสันนะครับมันจะทำการดึงวิญญาณเข้ามาหาตัวเองนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเดินโดนทางด้านของ Survival มันจะทำ damage เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้ามันปาไม่โดนแต่ถ้ามันไม่โดน Survival นะครับมันโดนของตัวเราเองเนี่ยมันจะทำการเพิ่มความเร็วให้กับตัวเอ็ดเวิร์ดเมสันนะครับท่านผู้ชมก็ skill ปัดเป่าวิญญาณมีประมาณนี้ มาดู skill ปลดล็อกอันที่สองก็คือเส้นทางสู่สุคตินั่นเองนะท่านผู้ชม skill นี้เราสามารถเลือกทิศที่จะใช้งานได้นะครับท่านผู้ชมเมื่อเราเลือกทิศแล้วเนี่ยเอ็ดเวิร์ดเมสันเนี่ยมันจะทำการปล่อยรากไม้ไปข้างหน้าเรานะครับท่านผู้ชมเมื่อเราอยู่บนรากไม้เนี่ยมันเราจะเพิ่มความเร็วให้กับตัวเองนะครับจำไว้ว่าต้องอยู่บนรากไม้ที่เราปล่อยไปเนาะท่านผู้ชมถ้ามันออกจากระยะรากไม้เนี่ยมันจะมันจะไม่มีความเร็วนะครับท่านผู้ชม และไฮไลท์สำหรับ skill นี้นะครับท่านผู้ชม skill เนี้ยถ้าเกิด Survival เนี่ยอยู่นอกอยู่นอกระยะเขตของต้นไม้เรานะครับท่านผู้ชมตอนแรกอยู่ในเขตใช่ไหมแล้วอยู่นอกเขตเนี่ยมันจะทำให้ Survival คนนั้นเนี่ยเดินช้าลงนะครับก็คือลดความเร็วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมสำหรับ skill กลิ่นเหม็นเน่านะครับประมาณนี้นะท่านผู้ชมอ่าส่วนอันนี้ผมขออธิบายนะครับก็ค่อนข้างที่จะคล้ายกับไอ้ skill ที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะท่านผู้ชมก็ประมาณว่าหนึ่ง หนึ่ง map เนี่ยมันมันสามารถมีต้นไม้ได้ถึงแบบหกต้นนะครับท่านผู้ชมประมาณนั้น แล้วก็นี่ครับเติบใหญ่ไม่หยุดยั้ง skill นี้เหมือนจะเป็นเอ่อ skill แบบ เอ่อถ้า sur เนี่ยทำลายต้นไม้เราเนี่ยมันจะมันจะทิ้งกิ่งไม้อยู่ตรงพื้นนะครับเราสามารถไปเก็บกิ่งไม้ได้นะครับเพื่อที่จะเอาไปปลูกเป็นต้นใหม่นะครับท่านผู้ชมซึ่งแต่ละต้นเนี่ยมันก็จะมีวิญญาณเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เราสามารถใช้วิญญาณในการทำ damage sur ได้นะครับท่านผู้ชม และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยนอกจากมันจะถ้าเกิดมันโดนทำลายแล้วเนี่ยมันมันจะ drop เมล็ดใช่ไหมครับมันจะ drop กิ่งไม้แต่ถ้าเกิดมันไม่โดนทำลายนะครับท่านผู้ชมมันสามารถไปเด็ดกิ่งไม้จากต้นที่มัน ที่เราปลูกไว้ได้นะท่านผู้ชมถือว่าดีเลยนะก็คือเกมหนึ่งเราสามารถพกเราสามารถพกเออต้นไม้ได้สามต้นนะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปเก็บต้นไม้กิ่งไม้ในนั้นแหละเออในแบบแหละเออเพื่อที่จะเอามาปลูกเป็นต้นไม้ต้นใหม่ได้นะครับท่านผู้ชมโอเคสำหรับ skill เอ็ดเวิร์ดเมสันมีประมาณนี้นะก็เพื่อให้เห็นภาพนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะไปลงห้องธรรมดากันก่อนนะครับท่านผู้ชมโอเคจะเป็นยังไงจะตึงแค่ไหนสำหรับเอ็ดเวิร์ดเมสันนะครับเราไปเจอกันในเกมดีกว่าครับไปเจอกัน โอเคก็หาห้องเจอเป็นที่เรียบร้อยกับโบสถ์สีชาดนะครับเราเกิดตรงบริเวณสุสานนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคเกิดมาก็จะมีทางด้านของต้นไม้สุ่มเกิดให้เรานะท่านผู้ชมเราไม่ต้องแบบเออนะนี่อันนี้เป็นยานะครับโอเคดึงมาก่อนเพื่อเพิ่ม speed น้องค่อนข้างเอ้ยรอยร้าวรอยรอยเลือดผู้ผิดไม่ใช่รอยร้าวโอ้โหโอเคเจอทางด้านของคาร์บอย คาร์บอยยังไงเอ่ย อันนั้นเอ้ยโยกโยกเขามีโยกนะเขากลัวโดนลูกไฟแล้วนะท่านผู้ชมกลัวโดนวิญญาณแล้วนะแล้วมาจังหวะนี้ผมก็กด skill มาก่อนเพิ่ม speed แล้วผมก็หวดไปเลยนะท่านผู้ชมเรียบร้อย ต้องบอกว่า skill skin นี้คือค่อนข้างที่จะมองยากนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันรุงรังเนาะเออแล้วก็น้องบวกกับน้องตัวเล็กด้วยนะท่านผู้ชมโอเคยังไงเอ่ยแล้วผมก็มีลูกไฟผมก็เอ้ยเขาโยกเป็นนะกด speed มาแล้วผมก็หวดเอ้ยโอ้ยคาร์บอย step ยากผมก็หวดไปอีกหนึ่งทีเรียบร้อย เรียบร้อยเฮ้ยเมื่อกี้แบบ step โหดเกิน step แบบไม่มีที่ไปนะท่านผู้ชมเมื่อกี้โอเคห้องวีอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ขออนุญาตจับโรห้องวีเลยละกันเฮ้ยแมตช์นี้มีเชียร์ลีดเดอร์ด้วยนะท่านผู้ชม ก็เป็นตัวละครใหม่ล่าสุดจากฝั่ง Survival นะครับท่านผู้ชมโอเคเฮ้ยโอ้โหกะจะเอาเก้าอี้ตัวไหนนะ รีบกดเกินไปนะเมื่อกี้โอเคเราปลูกต้นไม้ไปเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอให้มันมีกิ่งไม้งอกขึ้นมานะ โอเคปลูกสองต้นนะท่านผู้ชม ใครจะมาช่วยเอ่ยมีหูขึ้นด้วยนะ จังหวะนี้น่าจะมีเซอร์ทางด้านของนักบินกองทัพลงมาแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้น โอเค ปั่นระเบิดไปก่อนหนึ่งที ใครเอ่ยแล้วผมก็เด็ดกิ่งไม้ไงเด็ดกิ่งไม้ไง อ่าแล้วเป็นทางด้านของนักบินกองทัพผมก็ skill มาก่อนหนึ่งทีไม่โดนนะชมผมก็หวดไปเลยนะหวดไปเลยแล้วทางด้านของนักบินกองทัพช่วยมาผมก็กดตัวทองแล้วก็หวดไปเลยทางด้านของนักบินกองทัพเฮ้ยเขาไม่เอา เอา perk ผู้พิสถานการณ์มาอ๋อโอเคเราเอานักบินกองทัพไปเลยนะท่านผู้ชม อืมเอ้ยเอา เอ้ยผมเกาว่าจะเอาเก้าอี้ในสุดนะทำไมมันให้เก้าอี้ตรงนี้ โอเคปลูกต้นไม้ไปก่อน อ่ะที่จริงอะถ้าเป็น skin ดั้งเดิมมันจะเป็นต้นไม้เนาะผมก็เรียกแบบติดติดปากมาเนาะท่านผู้ชมว่ามันเป็นต้นไม้ เออก็ประมาณนั้นนะท่านผู้ชม แล้วมีหูขึ้นนะจังหวะนี้ใครมาแล้วเชนเอา skill มาก่อนอุ้ยไม่โดน เนี่ยเขายกหลอกยกเป็นนะท่านผู้ชมแล้วผมก็หวดไปเลยนะท่านผู้ชมอ่าเรียบร้อย เฮ้ยฟุกจัด จังหวะนี้ฟุกมากอะท่านผู้ชม ผมไม่คิดว่าเขาจะดึงนะเมื่อกี้โอเคติด Terror Shock ไปก่อน อ่าไปใครใครจะมาอีกจังหวะนี้ใครจะมาอีกขออนุญาตเก็บกิ่งไม้ แล้วเสร็จหนึ่งเครื่องทางด้านของจิตรกรลงมาแล้วผมจะ ดึงลูกไฟยังไงยังไงดึงลูกไฟมาก่อนหนึ่งทีโอ้โห เนี่ยฮะค่อนข้างใช้ skill ยากนะท่านผู้ชมเพราะว่านี่หวดไปก่อนเลยหนึ่งทีหวดไปก่อนหนึ่งทีเอ้ยดึงแล้วผมก็หวดมาอีกหนึ่งทีแค่นั้นแหละทางด้านของนักบินกองทัพบินนะท่านผู้ชมโอเคแล้วจังหวะนี้ผมก็มาตีจิตรกรก่อนติดทางด้านของไทย อ่าติดติดโอเคหรือว่าวิ่งติดนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเอาทางด้านของนักบินกองทัพนะ เขาบินนะท่านผู้ชม เพราะว่าเฟสสองไปแล้ว โอเคสวย ทางด้านของจิตรกรล้มไปที่เรียบร้อย เขาน่าจะฉีกได้ไม่ไกลนะผมเอา perk กวางมาด้วยนะท่านผู้ชมเพราะว่าผมหาเซอร์แบบหายากนะโอเคเจอนะท่านผู้ชม ผมเล่นนี่ผมเอากวางมาตลอดนะท่านผู้ชมเพราะว่าแบบบางทีผมหาเซอร์ไม่เจอเออให้ให้ perk กวางมาช่วยหานะท่านผู้ชม โอเคจับลงห้องวี จิตรกรบอกโอ้โหสาฉีกออกมาแล้วว่าแบบยังโดนห้องวีก่อนโอเคเอาเก้าอี้ตัวนี้ไปเลยนะท่านผู้ชม แล้วต้นไม้เราอย่างเยอะอะผมปลูกอีกอะผมปลูกเพิ่มแค่นั้นแหละ ผมปลูกเพิ่มแค่นั้นแหละ เดี๋ยวรอดึงดึงเมล็ดนะท่านผู้ชมเอ้ยดึงกิ่งไม้นะ แล้วมีหูขึ้นแล้วเชลเลเดอร์ฮิลไปที่เรียบร้อย โอเคถือว่าทำถูกนะท่านผู้ชม เออต้องบอกว่าตอนที่ทางด้านของเอ็ดเวิร์ดเมสันอยู่ในรากดอกไม้เนี่ยไอ้รากต้นไม้เนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วให้ตัวเองด้วยนะท่านผู้ชมแบบระยะสั้นๆนะไม่ได้ระยะยาวนะท่านผู้ชมเนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วไปนิดนึงอ่ะเออประมาณนั้นนะ โอเคอ่าแล้วเชลเลเดอร์มาจังหวะนี้ไงแล้วผมก็ดึงก่อน skill มามันไม่โดนนะท่านผู้ชมแล้วผมก็ หวดไปเลยหวดไปเลย จังหวะนี้หวดไปเลยเฮ้ยเขาลงมาสามคนเลยอ๋อ โอ้โหลงมาสามคนแฟมจัดแล้วผมก็หวดไปเลยกดตัวทองกันไว้ก่อนกันลูกไว้ก่อนนะท่านผู้ชม แล้วอู้ slow slow ก็ดึง skill มาก่อนจังหวะนี้แล้วผมก็หวดไปอีกเอ้ยโอ้โห dash ตึงๆ dash ตึงๆ dash ตึงๆ ยังไงคาร์บอยจะช่วยเพื่อนแล้วผมปาลากไปก่อนเพิ่ม speed มา เอ้ยยังไงคาร์บอยจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม หวดมาก่อนโอ้โหปลายพั่ว ปลายพั่วเมื่อกี้ เฮ้ยเขาจะเอาวะเนี่ยเขาจะเอาวะเนี่ยอ่ะยังไงอ่ะเสียเชิงจังหวะนี้เสียเชิงนะ ยังไงแล้วก็ตีเอ้ยโอ้โหเขา step ยากกับผมอีกแล้วโอเคเดี๋ยวกลับไปอุ้มจิตรกรก่อนนะท่านผู้ชมเพราะว่าคาร์บอยใช้แส้ไปแล้วนะ ยังไงหวดมาก่อนอ่านึกว่าจะโดดลงมานึกว่าจะโดดลงมา นึกว่าจะโดดลงมาให้ตีนะท่านผู้ชมเมื่อกี้โอเค เก้าอี้ตัวนี้เลยนะท่านผู้ชม ไหนใครจะมาช่วย ใครจะมาช่วยอีกหรือเปล่า เขาต้องเชียร์ลีดเดอร์โอเคคาร์บอยมาแล้วโดนไปก่อนหนึ่งแผลจังหวะนี้ยังไงโอ้ต้องออกนะอ่าไม่ออกไง หวดไปดิครับเรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนจีน โอเค เหลือทางด้านของเชียร์ลีดเดอร์นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บสี่นะเพราะว่าเกมค่อนข้างเป็นของเรานะ อีกอย่างเอาลงห้อง V ด้วยแหละมันเลยแบบเกมเป็นของเรานะท่านผู้ชม โอเคปา skill ลากก่อนเพื่อเพิ่ม speed เฮ้ย อ๋อเฮ้ยพื้นพื้นและพื้นต่างระดับแค่นี้มัน cancel เลยเหรอ โอเคดึงลูกไฟมาเพิ่ม speed นะท่านผู้ชม โอเคเด็ดกิ่งไม้ไปก่อนหนึ่งอัน คาร์บอยอ่าคาร์บอยรู้มาแล้วนะท่านผู้ชม โอเคจ่าย skill ไปก่อนแล้วผมเห็นนะผมเห็นนะจังหวะเมื่อกี้ยังไงเอ่ยแล้วคาร์บอยจะวิ่งแซงผมยกซ้ายยกขวาแล้วดึงมาก่อนอุ้ยดึงโดนด้วย ยังไงคาร์บอย เจ้าต้องแบบทำไม้นะยังไงดึงลูกไฟมาก่อนหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยนะท่านผู้ชม เต็มหลังเลยนะเมื่อกี้แบบเต็มหลังแบบดังปักอะท่านผู้ชม ดังปักแบบหลังแอนเลยนะโอเคเดี๋ยวหาเชลเดอร์เดี๋ยวผมไปเช็คตรงสุสานก่อนนะ ขออนุญาตไปเช็คตรงสุสานนะท่านผู้ชม ว่ามีอะไรแบบมีอะไร something wrong หรือเปล่า เผื่อมีอะไรในในสุสานนะท่านผู้ชม หูไม่ขึ้นนะ หูไม่ขึ้นหูไม่ขึ้นขออนุญาตเช็คตรงนี้ปลูกต้นไม้ก่อนหนึ่งตัวเอ้ยหนึ่งต้น อ่าคาร์บอยเอ้ยอันนี้ผมว่าไม่ใช่แล้ว ผมว่าเชียร์ลีดเดอร์ไปดึงแล้วโอเค จ่าย skill มาก่อนเพิ่ม speed โอเคจ่ายอีกหนึ่งทีอ๋อ speed มาโอเค สวย จะเห็นว่าเซอร์เนี่ยค่อนข้างหลบวิญญาณได้ค่อนข้างแบบเออยากนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นดวงตานะท่านผู้ชมเพื่อให้หาเซอร์ง่ายหน่อยนะ โอเคมีหูขึ้นนะ ผมก็วางไปก่อนหนึ่งตัว ยังไม่เจอนะท่านผู้ชมเอ้ยมีหลุมตรงนี้ด้วย วางไปก่อนหนึ่งที เอ้ยเขาอยู่กันเอ้ยหาย ตอนนี้ดู ตอนนี้หูหาย ต้องกลับมาที่เดิม ยังไงเอ่ย แล้วผมก็วางไปอีกหนึ่งตัว อ่าเจอไงอ่าคาร์บอยยังไงคาร์บอย ยังไงเอ่ยปลูกต้นไม้ไปก่อนหนึ่งทีแล้วผมหวดมาก่อนอ้าวโดนเฉยเลย โอ้ยปลายไม้เลยเมื่อกี้ ปลายไม้เลยนะท่านผู้ชมโอเคจ่าย skill มาเพิ่ม speed เฮ้ย skill ไม่ถึงนะท่านผู้ชม แล้วเบี่ยงแส้มาทางด้านไปหาไม้จังหวะนี้แล้วผมก็ยังไงเก็บ skill ไว้ก่อน ให้มันวนมาอีกรอบนึง วางทางด้านของดวงตาไปก่อนเพื่อมอง vision ผมก็ดึงมาจังหวะนี้เอ้ยไม่โดนหวดไปก่อนเอ้ยไม่โดนโอ้โห โอเคพังไม้ จังหวะนี้ต้องพังไม้นะท่านผู้ชม แล้ววิ่งฉีกไงเขาวิ่งฉีกไงเฮ้ยมีเชียร์ลีดเดอร์ข้างๆด้วยนะ โอ้โห support จัดเชียร์ลีดเดอร์มา support จัดอ่าเรียบร้อยวิ่งมาหาหาด้วยกันเหรอแล้วผมก็ skill มาก่อนจังหวะนี้เอ้ยไม่โดนอีก หวดไปก่อนเอ้ยโอ้โหเขาไม่พังไม้เอาเชียร์ลีดเดอร์ดีกว่าจังหวะนี้ ยังไงช็อต support แล้วกด skill มา speed อู้อย่างเร็วเร็วจัดเลย แล้วผมก็ยังไงวางดวงตาไปก่อน โอเคอุ้ย slow จังหวะนี้ต้อง slow กระโดดข้ามมาก่อนหนึ่งทียังไงสปินไม้โอเค แล้วผมก็ตามไงผมก็ตามแค่นั้นไง อ่าแล้ว slow มาจังหวะนี้ก็หวดเอ้ยโอ้โหคาร์บอยได้สิหนูได้สิหนูกด skill มาก่อนแล้วก็หวดทางด้านของคาร์บอยไปก่อนหนึ่งที ยังไง เฮ้ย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 เกินไปเป้าเกินไปเป้าโอเควางลูตาไปด้วยนะท่านผู้ชม สวัสดีเชลินอุ้ย skill เขามาไวจังอ่ะ เขามาไวจังอ่ะ skill อ่ะ อ่าแล้วติด slow ไงติด slow แล้วก็เสร็จผมดีครับเสร็จผมดีครับโอเควิ่งออกนะท่านผู้ชม อ่าแล้วติด slow อีกหนึ่งทีนะออกจากรัศมีนะท่านผู้ชมโอเคเพิ่ม speed มาก่อนแล้วผมเอ้ยรีบหวดไปนะท่านผู้ชมเมื่อกี้จังหวะนี้ต้อง ต้องโดนแล้วต้องโดนแล้วแค่นั้นแหละ ต้องโดนแล้วนะท่านผู้ชม โอเคจับเชลเลเดอร์มาก่อนเลย วางไปก่อนนะเก้าอี้นี้ คาร์บอยลุกหรือเปล่ามีลุกเองหรือเปล่าหรือลุกไปแล้ว ยังไงคานมาจังหวะนี้หรือไม่มีลุกอ่าเรียบร้อยไงเรียบร้อยโรงเรียนจีนนะท่านผู้ชม ก็น่าจะเก็บสี่นะท่านผู้ชมเกมนี้เป็นเป็นเกมแบบธรรมดานะครับไม่ใช่ rank นะท่านผู้ชมอาจจะไม่ตึงมากนะครับท่านผู้ชมอีกอย่างก็สามารถเอาคนลงห้อง V ได้นะครับก็เร็วๆนี้น่าจะมารีวิวทางด้านของตัวนักบินแล้วก็ทางด้านของเชียร์ลีดเดอร์นะครับฝั่ง Survival นะครับท่านผู้ชมเพราะผมก็ได้ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยนะแต่ว่ากำลังฝึกเล่นอยู่เอาเป็นว่าเกมนี้เป็นยังไงบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub และกดติดตามและคอมเมนต์ผ่านใต้คลิปเราด้วยนะครับอยากให้เราเล่นตัวอะไร ท่านผู้ชมคิดว่าทางด้านของเอ็ดเวิร์ดเมสันเนี่ยเก่งหรือไม่พิมพ์มาได้เลยนะครับท่านผู้ชมไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรไว้เจอกันครับบ๊ายบาย